สวัสดีครับวันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบท้องถิ่นเพื่อเตรียมสอบท้องถิ่นในรอบต่อไปสำหรับวันนี้เรามาเฉลยข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่กันข้อที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่โจทย์ถามว่าหนังสือห้ามทำลาย ตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ใช้หมึกสีอะไรกอไก่สีดำขอไข่สีน้ำเงินคอควายสีเขียวงองูสีแดงจอจานสีอะไรก็ได้ข้อนี้ตอบข้อไหนครับ หนังสือห้ามทำลาย ก็คือตอบข้ององูนั่นเองสีแดง อธิบายขยายความให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับตามระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบรรณพศสองพันห้าร้อยยี่สิบหกแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในข้อห้าสิบห้าบัญญัติว่าเมื่อได้รับเรื่องจากเจ้าของเรื่องตามข้อห้าสิบสี่แล้วให้เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบในการเก็บหนังสือปฏิบัติดังนี้ ห้าสิบห้าจุดหนึ่ง ประทับตรากำหนดเก็บหนังสือตามข้อเจ็ดสิบสามไว้ที่มุมล่างด้านขวาของกระดาษแผ่นแรกของหนังสือฉบับนั้นและลงลายมือชื่อย่อกำกับตรา ห้าสิบห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง หนังสือที่ต้องเก็บไว้ตลอดไปให้ประทับตราคำว่าห้ามทำลายด้วยหมึกสีแดงนั่นเองนะครับ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบสีแดงนะครับอยู่ในข้อ ห้าสิบห้าจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นั่นเอง ในข้อต่อไปนะครับข้อ ห้าสิบห้าจุดหนึ่งจุดสอง นะครับก็จะอธิบายขยายความให้เห็นภาพชัดเจนด้วยนะครับหนังสือที่เก็บโดยมีกำหนด เวลาให้ประทับตราคำว่าเก็บถึงพศด้วยหมึกสีน้ำเงินและลงเลขของปีพุทธศักราชที่ให้เก็บถึง ห้าสิบห้าจุดสอง ลงทะเบียนเก็บ ลงทะเบียนหนังสือเก็บไว้เป็นหลักฐานตามแบบที่ยี่สิบท้ายระเบียบโดยกรอกรายละเอียดดังนี้ ห้าสิบห้าจุดสองจุดหนึ่ง ลำดับที่ให้ลงเลขลำดับเรื่องของหนังสือที่เก็บ ห้าสิบห้าจุดสองจุดสอง วันเก็บให้ลงวันเดือนปีที่นำหนังสือนั้นเข้าทะเบียนเก็บ ห้าสิบห้าจุดสองสาม เลขทะเบียนรับให้ลงเลขทะเบียนรับของหนังสือแต่ละฉบับ ห้าสิบห้าจุดสองจุดสี่ ที่ให้ลงเลขที่ ของหนังสือแต่ละฉบับ ห้าสิบห้าจุดสองจุดห้า เรื่องให้ลงชื่อเรื่องของหนังสือแต่ละฉบับในกรณีที่ไม่มีชื่อเรื่องให้ลงสรุปเรื่องย่อ ห้าสิบห้าจุดสองจุดหก รหัสแฟ้มให้ลงหมายเลขลำดับหมู่ของ การจัดแฟ้มเก็บหนังสือ ห้าสิบห้าจุดสองจุดเจ็ด กำหนดเวลาเก็บให้ลงระยะเวลาการเก็บตามที่กำหนดในตรากำหนดเก็บหนังสือตามข้อ ห้าสิบห้าจุดหนึ่ง ห้าสิบห้าจุดสองจุดแปด หมายเหตุ ให้บันทึกข้อความอื่นใดวงเล็บถ้ามีนะครับ ดังนั้นข้อนี้นะครับการเก็บหนังสือ หนังสือที่ต้องเก็บไว้ตลอดไป ให้ประทับตรา คำว่าห้ามทำลายด้วยหมึกสีแดงนั่นเองนะครับ ข้ออื่นก็มีสิทธิ์ออกข้อสอบได้เหมือนกันนะครับอย่างเช่นข้อ ห้าสิบห้าจุด หนึ่งสองจุดหนึ่งจุดสอง นะครับก็ท่านก็ลองไปทำความเข้าใจนะครับในส่วนข้อนี้ จึงตอบหมึกสีแดงนั่นเองนะครับข้อ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับ ท่านสามารถติดตามชมการเฉลยในข้อสอบในข้อต่อๆไปได้ที่ช่องทาง YouTube นะครับชื่อบัญชีว่ามีทั้งชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์แบ่งปันความรู้สู่ความก้าวหน้าและก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือชื่อบัญชีว่าแนวข้อสอบท้องถิ่นโดยประพันธ์ เวารัมย์นะครับอีกบัญชีที่ ได้สร้างขึ้นมาใหม่นะครับและก็ ช่องทาง TikTok นะครับชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมย์ นะครับภาษาอังกฤษแอดประพันธ์สองห้าสองสามนะครับ ย้ำอีกครั้งก็คือชื่อบัญชีช่องทาง YouTube ที่สร้างใหม่ก็คือชื่อบัญชีว่าแนวข้อสอบท้องถิ่นนะครับ โดยประพันธ์ เวารัมย์นะครับ ชื่อบัญชีนี้เลยนะครับแนวข้อสอบท้องถิ่น โดยประพันธ์ เวารัมย์นะครับชื่อช่องทางในช่องทาง YouTube สำหรับวันนี้เราเฉลย แนวข้อสอบในข้อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ไว้เพียงเท่านี้สามารถติดตามชมช่องทางที่ท่านสะดวกได้นะครับสำหรับวันนี้เราเฉลยไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ